สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็มาทำงานคือเก่าเด้อค่ะเด้อครัวน้อยๆหอยสังของเฮาตั้งอยู่ที่ประเทศสวีเดนฝั่งเยตบอยนะคะ แต่เราไม่ได้อยู่ในเมืองเยตบอยเราอยู่ห่างเยตบอยออกมาประมาณ 20 โลค่ะมื้อเจ้าค่ะวันนี้เราจะมาในพะแนงไก่กันนะคะพะแนงไก่เอ้ยขอโทษค่ะแกงเขียวหวานไก่บู๊ยังไม่ตื่นเหมือนเดิมเหรอสาวอุดร <laughs> ผิดตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบคลิปก็คือคลิปสาวอุดรนี่แหละค่ะมื้อเจ้าค่ะ เหมือนกับจะยังไม่ตื่นยังไงยังไงอยู่นะคะ เป็นยังไงคะเมืองไทยตอนนี้ หนาวหรือร้อน <laughs> ประเทศสวีเดนตอนนี้ ที่ฝั่งที่แอนอยู่เยตบอยน่ะเขาเอิ้นนี่ยังเกาะ หิมะน่ะไม่ตกแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่ายังคล่องความเย็นๆหนาวๆอยู่นะคะ พอกะทิของเราได้แบบนี้นะคะแอนจะเอากะทิมาเติมอีกจักน้อยนึงดีกว่าเนาะค่ะเนาะแล้วค่อยเอาไก่ใส่เนาะ เดี๋ยวจะ ใส่กะทิลงไปเพิ่มอีกสักนิดนึงค่ะกะทิก็เป็นก้อนนะคะมันหนาวไหมคะมื้อเจ้าค่ะ อ้าว มันเอาบ่วงกะทิมาล่องหนีซะละเนาะงานนี้เนาะ นี่ค่ะกะสิได้อยู่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเขาเอาออกหนึ่งค่ะ เป็นเหมือนกับสะลึมสะลือเป็นเหมือนกับยังไม่ตื่นยังไงไม่รู้นะคะ หรืออาจจะเช้าเกินไปอยู่ก็ไม่รู้ เราจะมาในเขียวหวานไก่นะคะ นี่นะคะ พอเดือดนะคะ พอได้ที่นะคะ เอ็นจะใส่ไก่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ไก่เป็นไก่ หมูเป็นหมู แกงพะแนงไก่นี่จะขายดีกว่าพวกกุ้ง พวกหมู พวกเนื้อนะคะ แต่ก็มีคนที่มาสั่งเนื้อเหมือนกันนะคะ แกงพะแนงเนื้อ กสิได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาทำคู่กับผัดเส้นกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอปูผ้ากันกระเด็นสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ปูผ้ากันกระเด็นนะคะ เวลาเขากระเด็นมาเขาก็สิมาถูกผ้า เขาก็แค่เอาผ้าไปซักหรือทำความสะอาดมันก็จะง่ายแล้วเตาเราก็จะสิบ่ค่อนข้างที่สิเลอะหลายจังซี่นะคะ
เหมือนเดิมนะคะ
ไข่ <laughs> ขนาดจะมาเอาไข่ยังคิดไม่ออกเลยนะนี่ มายืนเกาะเสาอยู่นี่ <laughs> โอ๊ย ดูนู่น เปียกไข่ตกลงไปพุ่นค่ะ โอ๊ยร้องเสียงหลงเลย <laughs> นอนเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ หอมมากเลยค่ะ แกงอะไรนะคะ แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานประยุกต์แบบครัวสาวอุดรนะคะ ครัวประยุกต์ค่ะ ครัวประยุกต์ แล้วเหมือนเดิมนะคะ แอนจะเอาปอเปี๊ยะมาลงค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่กะทิอีกสักนิดนึงสิ พอแล้วค่ะ กะทิเราพอ พอเราได้ไก่แบบนี้นะคะ สาวอุดรจะปรุงรสด้วย น้ำตาลนะคะ ตามชื่อเลยค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วทำไมต้องใช้สองอ่ะ ไม่เข้าใจ
ไปลงไปโลด
หม้อนี้เดือดแล้วนะคะ ได้ที่ไก่สุกค่ะ ใส่บวบหวานลงไปเลยนะคะ แกงเขียวหวานของเราใส่บวบหวานแทน มะเขือนะไหมค่ะ เราไม่สามารถที่จะเอามะเขือมาทำแกงเขียวหวานที่นี่ได้ด้วยค่ะเด้อ หนึ่งราคาต้นทุนแพงนะคะ สองฝรั่งไม่นิยมทานค่ะ อันไหนที่ฝรั่งนิยมทานเราต้องเอามาใส่มาทำเป็นผักของเรานะคะ เราดูว่าเยอะไปไหมน้อยไปไหมอันนี้เราเฮ้าใส่ระบบสายตาของเฮ้าเลยเด้อค่ะเด้อแต่สำหรับตัวแอนน่ะแอนจะชอบแกงให้ไก่โผล่มากกว่าผักค่ะสำหรับแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกหวานแทนพริกสีฟ้าแดงนะคะเพราะว่าพริกสีฟ้าแดงแอนก็ไม่สามารถเอามาแกงออกบุฟเฟ่ของแอนได้เพราะว่าพริกสีฟ้าแดงเขามีราคาค่อนข้างสูงมากมากกว่าพริกหวานธรรมดาค่ะแล้วก็ ฝรั่งเขาชอบกินด้วยค่ะพริกกันนี่เอาไปกินดิบกับพวกขนมปอกขนมปังอันนี้ก็โอเคค่ะ เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ ผัดเส้นของเรา เห็นไหมคะ เราต้องดูผักด้วยเด้อค่ะเด้อการทำอาหารออกบุฟเฟ่นี่หนึ่งเราต้องดูที่ต้นทุนต้นทุนนี่สำคัญเลยนะคะ ว่าแม่นว่าเราขายในราคาบุฟเฟ่หัวละถูกๆแล้วเรามาเรียกใส่วัตถุดิบที่แพงปี๊ดเราก็ไปไม่ได้เด้อค่ะเด้อ
ผัดเส้นของเราค่ะ ส่วนอันนี้ถ้าจะได้แล้วนะคะ
อันนี้ คือถั่วลันเตานะคะถั่วลันเตานี่เขาจะไม่ได้เปลี่ยนรสชาติของอาหารเราเลยเด้อค่ะเด้อแต่กลับทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ถั่วลันเตาของเราไปตามด้วยโหระพานะคะ ยอดฮิตของแกงเขียวหวานค่ะ ใส่โหระพาไปคนแงบๆปิดไฟค่ะ หม้อก็ไม่ปิดไฟค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวขอชิมแป๊บนึงค่ะ เปเวอร์ไม่ต้องเติมอะไรอีกค่ะหวานออกเค็มๆนัวๆของ น้ำอะไรอ่ะซีอิ๊วขาวค่ะเดี๋ยวเรามาต่อผัดเนื้อกันนะคะ เดี๋ยวผัดเนื้อเสร็จเดี๋ยวค่อยจะเอาหม้อไปเทค่ะ ปอเปี๊ยะเราก็เสร็จนะคะ เนื้อน้ำมันหอยใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ เนื้อนี่แอนหมักกับน้ำมันนะคะ หมักน้ำมันนิดๆเกลือหน่อยๆค่ะ เขาจะทำให้เนื้อเรานุ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปลวกให้เสียเวลาค่ะ <coughs> น้ำมันพืชเอาอยู่ทุกอย่างค่ะ
เราจะเอาหอมมาใส่ให้หอมเพิ่มนะคะ
วันนี้เรามีทอดกระดูกหมูนะคะ ทอดกระดูกหมูก็จะทอดสดไปเลยนะ ไม่ได้เอาไปนึ่งค่ะ เราทำในแบบสไตล์ของเรานะ
แครอทนะคะ
เพื่อนๆแอนใส่น้ำตาลหรือยัง <laughs> เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ แล้วค่อยมาใส่ค่ะ คือจำไม่ได้ค่ะว่าใส่หรือยัง แต่คิดว่ายังไม่ใส่หรอก เพราะแอนยังไม่ปรุงเลย เพื่อความชัวร์ค่ะ เดี๋ยวจะเอา น้ำล้างขวด มาหยอดนิดนึงค่ะ หยอดเยอะก็อย่าเพิ่งหยอดนะคะ เดี๋ยวเค็มค่ะ เขียวหวานไปเทสักนิดนึงค่ะ
หม้อนี้เป็นไง ดูสิ
แล้วนี้คือบรอกโคลีนะคะ เพิ่มสีสันค่ะ เพิ่มสีสันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ สไตล์แอนนี่ถ้าใส่ผักสีเขียวลงไปคือแอนจะปิดไฟแล้วก็ชิมเลยเด้อค่ะเด้อแต่สงสัยคิดว่าลืมใส่น้ำตาลค่ะ เหมือนที่คิด เปิดไฟแป๊บหนึ่งค่ะ พอให้น้ำตาลละลายนะคะ ในสไตล์แอนนี่อาหารไทยนี่น้ำตาลนี่แอนขาดไม่ได้เลยนะคะ แต่อย่างอื่นนะขาดได้ค่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะคะ ฝั่งนี้เราจะมากุ้งซิเดี๋ยวเอาไปเทแป๊บนึงค่ะ นะคะ เราจะค่อยไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้จะผัดกุ้งหน่อไม้สักนิดนึงด้วยพริกสดนะคะ แต่แอนจะใส่นิดนึงนะคะพริกจะไม่ใส่เยอะค่ะพอให้เขามีกลิ่นค่ะ แล้วใส่กุ้งลงไปนะคะ ไปผัดเลยค่ะ ตามชื่อเลยนะคะแอนจะใส่หน่อไม้เส้นลงไปค่ะ
น้ำตาลนะคะ
กระดูกหมูทอดต้องขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำว่าทำไมไม่นึ่งไม่ต้มไม่อะไรก่อนนะคะแต่สไตล์ของแอนนะแอนจะชอบทอดแบบไม่นึ่งแล้วก็เขาเรียกอีหยังล่ะอยากจะให้มันออกแห้งๆเหมือนสไตล์บ้านนอกอีหลีอีหลีนะคะ เพราะว่าหยังคือต้องเฮ็ดจังซั่นสไตล์ที่นึ่งสไตล์ที่ต้มก่อนนะแถวนี้เขาทำกันเยอะค่ะเพราะว่า เขามีร้านขายเฉพาะซี่โครงหมูทอดซี่โครงเขามีนะคะพวกบาร์บีคิวนะแม่ค่ะโดยตรงเลยนะคะ แล้วตามห้องตามห้างเขาก็ขายกันเยอะพวกหมูทอดอบน้ำผึ้งนู่นนี่นั่นนึงสิไหมค่ะ เราก็เลยหลีกออกจากการต้มมานิดนึงค่ะให้ออกสไตล์แห้งๆนะคะเนาะ เหมือนเดิมนะคะพริกหวานค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็น ในรายการอาหารของแอนแอนจะมีรายการใส่พริกหวานที่มากที่สุดเลยแทบจะทุกเมนูนะแม่ค่ะยกเว้นข้าวผัดกับผัดเส้นค่ะ พวกนี้นี่แอนจะไม่ใส่นะคะเพราะว่ายังเจ้าคือไส้สาวอุดรเขามีสีสวยแล้วก็เป็นผักที่ฝรั่งชอบทานแล้วก็ที่สำคัญราคาถูกค่ะแถบที่แอนอยู่นะคะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ เรื่องราคานี่สำคัญเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ขายในราคาสูงนี่ อาจจะมองว่าใส่อะไรที่มันเป็นพวกพริกชี้ฟงชี้ฟ้า ราคาสูงๆได้ยังสิก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราก็ต้องเบิ่งในราคาอาหารของเราที่เราขาย สามารถขายได้ในราคาเท่าไหร่อะไรด้วยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ
อันนี้
คือบวบหวานนะคะ บวบหวานก็ใส่ลงไปเลยค่ะ บวบหวานนี่เราหั่นได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบหั่นแบบใดสไตล์ใดค่ะ ขอให้เข้าปากหลมนะคะ คือโอเคนะคะ นี่ค่ะ ทำไมวันนี้อาหารมีบวบหวานเยอะจังเลย เพราะว่าบวบหวานหลาย <laughs> ราคาถูกอาทิตย์ที่แล้วก็เลยไปเต่งมา ราคาผักราคาสินค้านี่ <laughs> แต่ละอาทิตย์ก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ มันเหมือนกับว่ามีของป้ายแดงมีของป้ายดำประมาณนี้ไหมคะ วันไหนที่มีของป้ายแดงเราก็จะเอาชนิดนั้นมาเยอะนะคะ เพราะว่าเรารู้เฮ้าหูว่าร้านเราน่ะใช้อยู่แล้วประมาณนี้ค่ะ แล้วอันนี้ท้ายสุดนะคะบรอกโคลีค่ะ พูดเรื่องผักต่อนิดนึงเพื่อนๆอาจจะงงว่าไหนบอกว่าสั่งของแล้วทำไมรู้ว่าอันไหนป้ายแดงอันไหนป้ายดำนะคะทางร้านส่งเขาสิบอกเฮ้าค่ะมื้อเจ้าขาว่าอันนี้ราคาเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่นยังสิอันราคาดีนะอย่างงี้อุ้ยตายเฮียค่ะเขาก็สิบอกเฮ้าค่ะร้านส่งกับว่าแม่นว่าเขาจะสักแต่จะขายให้เรานะคะเพราะว่าเขากับค้าขายน้ำเฮ้ามา10 กว่าปีนะคะมื้อเจ้าขาตั้งแต่เปิดร้านมา10 กว่าปีแอนก็ไม่เคยเอาผักจากร้านอื่นเลยนะคะไผสิว่าร้านนี้ถือก็ร้านนี้ถือก็แต่ว่า แอนน่ะเอาอยู่แต่ที่เดิมมาเป็น10 กว่าปีตั้งแต่ร้านเปิดนะพูดง่ายๆค่ะ ชิมค่ะ ไปเวอร์เหมือนเดิมนะคะไปแล้วค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้ก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปต่อคลิป2ในการขายบุฟเฟ่ต่อนะคะสำหรับคลิปนี้คือเก้าเหมือนเดิมค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเผื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ